ทศพงศ์นะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับปุดบริษัททับปุดเจริญโชคนะครับ
เอ๊
เอาละครับ
ลักษณะของนักรบคนที่จะ วี ไอ พี ที่สั่งเท่านั้น
ใช่คนที่มี
การส่งเสริมกีฬาและนันทนาการในเขตเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมเดินวิ่งทับปุดไนท์รัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ประธานในพิธีได้
วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมกีฬาและนันทนาการในเขตเทศบาลจากโรคภัยไข้เจ็บ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อันนำไปสู่การพัฒนา ขอชื่นชมคณะกรรมการดำเนินงานที่ได้คิดจัดกิจกรรม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดโครงการส่งเสริมกีฬาและนันทนาการในเขต
ครับ ด้านบนจะเป็นแขกผู้มีเกียรติครับด้านล่างจะเป็นทางด้านของ
อ้าวหัวเข้าหัวเข้า
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานวิ่งทับปุดไนท์รัน สองพันยี่สิบสี่ ครับ
หายใจลึกๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออก
ส่วนคนที่ไม่หายใจแล้ว
ขอไม่เป็นไร
ท่านี้ระวังให้ดี ระวังก็
อ้าวหัวเข้าหัวเข้า
มาดูสเต็ปของท่านรองผู้ว่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานวิ่งทับปุดไนท์รัน สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ขอเสียงหน่อยแล้ว ฉีกขาหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ท่านี้ไม่ง่ายท่านี้ไม่ง่าย ท่านี้ไม่ง่ายครับ
หายใจลึกๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออก
สาม สอง
สามเก้าใช่ เอ็ม ห้าเก้า เก้าหมดแล้ว เอ็ม ห้าเก้าหมดแล้วเหลือสำรองครับต่อไปครับ ท่านที่ได้ป้ายนะครับไปลงด้วยนะครับลงทะเบียนไว้ด้วยนะ
และแชมป์ของรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเก้า ปีชายได้แก่
But felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember.
ท่านนายกจารึกปั้นทอง
All the nice things that you ever said to me. Maybe I'm just overreacting. Maybe you're the one.